โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ วันนี้ยังมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าจัดกันปี สอง ปีก็ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าจริงๆ โอ้โห คนไทยใช้ยาเยอะมากนะคะ โรคโรคเดียวนี่ก็ยาสารพัดเป็นสิบเป็นร้อยตัวแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจกัน เราก็จะพยายามคัดเลือกตัวยาสำคัญสำคัญที่คนไทยใช้กันเยอะๆ ใช้กันบ่อยๆ นิยมใช้แล้วก็มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในการใช้ยาต่างๆ เหล่านี้มาให้ความรู้เพื่อจะได้เลือกใช้ยาอย่างถูกต้องเหมาะสม เรายังอยู่กับท่านประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผลนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์หมออยู่ที่ภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นหน้าอาจารย์พิสนต้องนึกก่อนเลยว่าอาจารย์มาคุยเรื่องยาแน่นอน
ใช่แล้ว
เพราะว่าเราอาจารย์ก็มีความกังวลใจเกี่ยวกับการใช้ยาอย่างไม่สมเหตุผล
อืม
เยอะมาก
ถูก มันส่งผลเสียหลายประการเลย
ค่ะ
อย่างวันเนี้ยเราจะคุยกันเรื่องยาตัวหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่เมื่อไม่นานนี้ก็มีข่าวในเชิงว่ามีการจำหน่ายอย่างไม่ถูกกฎหมายในวงกว้างมากเลย
มีแบบเป็นตำรวจ
อะไรประมาณนั้นเพราะว่า
ก็อ่า ขาย
ถ้ามันมีตลาดก็แปลว่ามีผู้ใช้เยอะ
ค่ะ
ก็ที่คุณหญิงเกริ่นไว้ตอนต้นน่ะ ยาหลายชนิดเราใช้กันอย่างกว้างขวาง แต่นี้ยาที่เราจะพูดวันนี้มันไม่ควรใช้อย่างกว้างขวางนะ เพราะว่ายาตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่าอัลปราโซแลม
อืม อ๋อ ยาเสียสาว เขาเรียกกันยาเสียสาว ถูกไหมอาจารย์คะ
<laughs> ก็ ก็อันนี้เป็นภาษาเรียกของสื่อมวลชน แล้วก็ประชาชนทั่วไปก็
ของ การตลาดภาษาการตลาด
ก็รับรู้
อ่า
นะครับแต่ความเป็นจริงมันก็ไม่เชิงนะ
อ่า
เนื่องจากว่ายาตัวนี้เนี่ยมันเป็นยาซึ่งละลายน้ำได้ไม่ดีนะ ดังนั้นถ้าหากเราจะเอาไปผสมในเครื่องดื่ม
เออ ค่ะ
คนจะมองเห็นตะกอนของมัน แปลว่าหลอกเราได้ยากนะครับ
อ๋อเหรอคะ
แล้วมันมีรสขมนิดๆถูก
ถ้าเราถ้าเรามีสติ อ่า
แล้วมันมีรสขมนิดๆ เพราะฉะนั้นรสชาติเนี่ยจะเปลี่ยน ดังนั้นนะตามความเป็นจริง
อือฮะ
ยาเสียสาวเนี่ยจะเป็นยาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งไม่มีรส ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี
อ้าว
และละลายน้ำได้ดี
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่ามันมียาสองแบบ สองกลุ่มเหรอคะ
มันมียาหลายชื่อมาก ซึ่งเรียกรวมๆกันว่าเป็นยาที่เราเอาไปมอมคน
อ๋อ เอาไปมอมคน อ่า
อ่าแต่การมอมคนเนี่ยมันมอมได้หลายวิธี แต่วิธีหนึ่งเนี่ยคือการเอาไปละลาย การละลายของยาอัลปราโซแลมเนี่ยไม่ดีนะ ดังนั้นถ้าพูดเรื่องยาเสียสาวนี่คือพูดในภาพรวม
อืม ค่ะ
ว่ายาที่กดระบบประสาทส่วนกลางที่ทำให้เราไม่รู้สึกตัว
เออ
แล้วเมื่อไม่รู้สึกตัวเนี่ยนอกจากนั้นเมื่อตื่นมาเนี่ยอาจจะจำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้ด้วย
ค่ะ จำไม่ได้ อ๋อ
ก็เลยเรียกว่าเป็นยาพวกนี้ แต่เราก็ในทางการแพทย์เราไม่ประสงค์ที่จะให้เอายาที่มีประโยชน์มาพูดว่ามันคือยาตัวนี้แหละ
อ๋อ
เป็นเป็นยาเสียสาวทำให้ประชาชนบางคนพอหมอจ่ายไปเขาอาจจะบอกอุ้ยเอายาเสียสาวไม่ฉันใช้เหรออย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ใช่ไง
เพราะฟังผลของอาจารย์ ผลจากยาของที่อาจารย์เล่าว่า กินเข้าไปแล้วมันไม่รู้สึกตัว แล้วตื่นมาจำไม่ได้นี่ดูเหมือนกับน่ากลัวมากเลย
ถูก
จะไปรักษาอะไร ถ้าเกิดว่า
นั่นแหละอ่าถูกถูก
ใช่ไหมคะอาจารย์ อา
ดังนั้นเนี่ยที่ใช้ของเขานะเฉพาะยาอัลปราโซแลมตัวนี้มันมีกลุ่มใหญ่ของมันเลย เราเรียกว่าเบนโซไดอะซิพีนอันนี้เป็นชื่อกลุ่มใหญ่
ค่ะ
ซึ่งรวมไอ้ยาเสียสาวเลยที่เราพูดกันเมื่อครู่นี้ด้วย
Benzo อาๆอยู่ในนี้ด้วย
มันมีหลายชื่อมาก ซึ่งยากลุ่มนี้โดยเฉพาะยาตัวนี้นะ
ค่ะ
ที่ใช้ของเขาหนึ่งเราใช้เพื่อแก้ปัญหาคนที่มีความวิตกกังวลในวงเล็บนะอย่างรุนแรงด้วยนะ
อืมซึมเศร้า
ไม่ใช่วิตก อ๋อซึมเศร้าอีกเรื่องหนึ่งเลยไม่ใช่เลยคนละคำกันเลยนะอ่ะเดี๋ยวจะพูดเรื่องซึมเศร้าทีหลัง
อ๋อไม่ใช่ด้วย อา ๆ ค่ะ
วิตกกังวลเนี่ยเป็นคนละเรื่องกับซึมเศร้านะ
ค่ะ
แต่ความวิตกกังวลความเครียดนะครับตรงนี้นะนี่คือข้อบ่งชี้ที่หนึ่งแต่ต้องเป็นความวิตกกังวลที่เยอะด้วยนะที่รบกวนชีวิตประจำวันยก
เช่น เช่น ชายแดนโดนระบ่งระเบิด ลงแล้วกังวล
อย่างยิ่งต้องออกจากบ้าน
อยู่ศูนย์พักพิง
กังวลเกรงอ่าเกรงว่าวัวควายจะเป็นยังไงเนี่ยแล้วก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ
อา ลูกไปเป็นทหารรบอยู่
ปวดหัวไม่สบายจีปาถะเป็นต้นอย่างนี้คือ
อะไรอย่างอา ภสามีไม่อยู่อาๆ ๆรุนแรง
วิตกกังวลอย่างรุนแรงและมีอาการนอนไม่หลับด้วย
อ๋อ
เราก็จะใช้แก้สองจุดเลยแก้ความวิตกกังวลแล้วช่วยเรื่องการนอนหลับแต่ต้องใช้ระยะสั้นเท่านั้นซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าทำไมต้องใช้ช่วงสั้น
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สองเนี่ยใช้ในคนที่เป็นแพนิครู้จักคำว่าแพนิคไหม
อา ๆตื่นตระหนก
ตกใจอย่างรุนแรงมากๆเลย
ตกใจตลอด เจอระเบิดมา โอ๊ย
อ่ะคนทุกคนก็กลัวแหละแต่แต่แพนิคนี่คือกลัวจนแบบมากมายมหาศาลมากกว่า
กลัว อา แตะไม่ได้สะดุ้ง
ระดับทั่วๆไปของคนทั่วไป
อา
อ่ะแพนิคบางคนเนี่ยเช่นเช่นนะบางคนเขากลัวมากเลยที่จะเข้าที่แคบ
ค่ะ อา
ดังนั้นเข้าลิฟต์เนี่ยเข้าไม่ได้นะ
อา ๆ เคยเห็นอยู่ค่ะ
นั่งเครื่องบินเนี่ยถ้านั่งข้างในเนี่ยนั่งไม่ได้เพราะกลัวออกไม่ได้
อ
ดังนั้นที่ใช้ขอืงเขาเนี่ยจึงเป็นทำนองนี้
ม อ๋อค่ะๆค่ะๆ
มีที่ใช้นะครับ
ๆอ๋อ
แต่ถ้าใช้โดยไม่เข้าใจเนี่ยมันก็มีข้อเสียหลายประการเลย
ค่ะ อืม
ข้อแรกเลยนะเมื่อกี้หมอย้ำว่าให้ใช้ช่วงสั้นใช่ไหม
ค่ะ
คำว่าสั้นของหมอเนี่ยนะ สองถึงสี่ สัปดาห์หมอจะตกลงกับคุณหญิงก่อนเลยว่าหมอกำลังจะสั่งยาตัวหนึ่งนะ
อืม
แต่เราจะหยุดยาในวันใดวันหนึ่งใน สองถึงสี่ สัปดาห์ข้างหน้า
ค่ะ
แปลว่าหมอต้องตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าจะเริ่มหยุดยาเมื่อใดซึ่งการหยุดยาเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนในการหยุดว่าค่อยๆลดระดับยาลงเพราะ
อ๋อเหรอ
มันเป็นยาเสพติด
อ๋อ
ถ้าเราหยุดยาแบบกระทันหันเนี่ยมันก็จะเกิดอาการถอนยาหงุดหงิดกระสับกระส่ายกลับมานอนไม่หลับแล้วไม่หลับมากขึ้น
ค่ะ อาๆ ๆ ๆเหมือน เหมือนถ้าติด
เราจึงต้องใช้โดยตกลงเข้าใจ
ค่ะ
กันว่าเราจะใช้ช่วงสั้นๆนะเพราะเราก็เข้าใจว่าความวิตกกังวลที่เป็นอย่างรุนแรงเนี่ยมันน่าจะเกิดช่วงหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่วิตกกันไปทั้งปีเพราะฉะนั้นที่ใช้ของเขาก็เป็นประมาณนี้
อืม อืม ค่ะ
การใช้แม้ระยะสั้นก็อาจเสพติดได้ การใช้ถ้าใช้ระยะยาวโดยเฉพาะในผู้สูงอายุจะมีปัญหาเรื่องความจำเสื่อมได้
อื
เป็นต้นเพราะฉะนั้นนั่นคือข้อเสียเมื่อใช้แล้วเนี่ยบางคนเมื่อตื่นมาก็ยังรู้สึกว่าสับสนยังรู้สึกว่าง่วงซึมแล้วก็นำไปสู่อุบัติเหตุได้โดยง่ายในยาทั้งกลุ่มเลยนะเบนโซไดอะซีพีนทั้งกลุ่มรวมทั้งยาตัวนี้การใช้ยาเหล่านี้เนี่ยต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์
ม เอาไปห้ามขับรถ อย่างใกล้ชิดด้วย
เท่านั้น เพื่อให้แพทย์รู้ว่าหนึ่งมันต้องใช้ยาตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
สองใช้แล้วจะต้องใช้ด้วยขนาดยาเท่าใดซึ่งต้องต่ำที่สุดที่เป็นไปได้
เออ ค่ะ
ระยะเวลาต้องควบคุมให้อยู่ไม่เกิน
ค่ะ
สองถึงสี่สัปดาห์แล้วก็ถ้ามีผลข้างเคียงใดๆเกิดขึ้นคุณหมอก็จะได้ดูแลแล้วก็แก้ไข
ค่ะ ค่ะ
มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งน่ากังวลด้วยนะ
พักครู่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวกลับมาให้อาจารย์แนะนำนะคะ
ได้
เรื่องของความระมัดระวังในการใช้ยาดีกว่าใช้คำนั้นในการใช้ยาแต่ยามีประโยชน์อย่างที่อาจารย์บอกนะ แต่จะต้องดูแลอย่างไรพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาติดตามชีวิตชีวากันต่อค่ะ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา